เออพี่น้องมาฟังลำลองบ่ลำบ่ได้ลำจักเถื่อ ลำผิดลำถูกขอโทษขออภัย โอ้ย เสียงเอ๋ยเสียงดังโจร เสียงวนวนคือสีขึ้นสามเอียวนอละนาง เลี้ยวบาดเนี่ยป้อมลงตำลูกเดียวขึ้นมาสามเวสี่ห้า ได้หาคู่ หมู่อยู่วง ลองทางมือ หอยลันนาม แล้ววันนี้หันมาฟังก่อนเพียนมาฟังเสียนปรับปรุงไม่เล่นบ่เสียก็ต้องได้เสียงนี้หายแม่นเรื่องหลัง ลงบ่หยุดเด้อย่อนยังติ่งโตดจนหมดตัว หัวนักเลงเก่งคักเล่นตำสามแต่ติ่งไว้ มันสิไปใส่พ้นกองเฮาพ้นแต่ลงต่ำลงแล้วเอามือค้ำฝากกระติบเปิดขึ้นเสียงโหวนว่าตำสาม ยังก็ว่าน้อยยามยามยามบักใหญ่ได้เงินหลายใบลงเงินเป็นจุดตดเต็งพอเก่งแม่น ลงตาใด โพดมันแขนเจ้ามือแปนได้นังเจ้าเสียนไปหายกเขาเจ้ามือเจงย้อนตำสาม กลับมือเฮือนเปลี่ยนเสื้อผ้าสิอาบน้ำเมียถามก่อนเป็นแนวใด มีกำไรหรือเบิดมาเบิ่งดูดูไรใด คำทงใด มีแต่เงินใบ ร้อย เมียซ้ำอ่อยพออีโนอ่อยโพดว่าเก่งได้ทั้งตดทั้งเต่งจังแม่นเฮงเจ้าขึ้นคืนนี้ไปตดเอา เสียนเอ่ยเสียน โอ้โอ้ แล้ววันนี้เสียนไปหายกเขาเจ้าเงินเก่าเขาเงินดอกดวงเส้นตกเก่งต่ำสามขึ้นสีสูงมีหกพร้อม ลงตาใดเจ้ามือปอมลงหกสูงขึ้นสามเอียวเที่ยวจกทงจนขาดสอยจากเงินรอยไปอยู่ใส่ เอ็ม บัดนี้ฮอนฮอดไทยเทวราชนอทงหลังนี่แล้ว ฮอดบ่ยังพอแปรให้แน่ลุงเอ้ยเงินรอย กลับมือเฮือนจังค่อยเอาน้ำข่อยร้อยละสาวพร้อมทั้งดอกแต่อย่าบอกแม่อีน้อยยันเล่าปล่อยบาดหาเสีย เสียนกินเงินดอกเบี้ยขายเสือแน่มาลงเบิดเปิดขึ้นมายามใดโลดบ่คือนอกเก่งใบเอง โง่มาเฮือนเสียงเมียหายเอสร้างบ่ตายแต่คนโง่กลับขึ้นมาตั้งแต่โตเงินติดทงอีกบ่หน่อยเสียงเมียปล่อยปัญหาฝน พี่กับหายังกะแตกมาจนจนมากินโพนให้มันตายมาดีไรแต่เมียโตโลดว่าดีแต่ยามใดเอง ผมบ่าวคมลำมาไกลกะจนเพียนขอเตือนเสียนอย่าเฝ้าดา แต่ผมไปเห็นมาเสียหอดหน้ากะบ่ยานเสียนลงบาน อย่าว่าสอน ก่อนพาลำเอ้ยเอ้ยโอ้ โอ้ยลันนา ขอบคุณครับผม กับหมอแคนหน่อยครับ บ้านบางดุงหน่อยนี่แหละครับ อำเภอวานอน ขอบคุณครับผม